ค่ะ เรามาดูดวงประจำเดือนสิงหากันนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีหลาย ๆ เรื่องนะคะที่ทำให้เกิดความเบื่อหน่ายนะคะทำให้เกิดความ ไม่ได้ดั่งใจนะคะ แล้วก็มีเหตุนะคะ อาจจะทำให้เสียเงินนะคะ เกี่ยวกับคนรักนะคะ หรือว่า ไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องคนรักเท่าที่ควรนะคะ หรือบางท่านนะคะอาจจะได้ของฝันของฝากที่ถูกใจนะคะ หรือว่า ถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ บางท่านก็อาจจะจะทำนู่นทำนี่คิดโปรเจกต์คิด อะไรหลาย ๆ เรื่องไว้อยู่ที่สมองนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะทำสิ่งใดจะเลือกสิ่งใดดีนะคะ บางท่านก็ เขาห้ามมีการเดินทางแต่บางท่านก็ยังมีเหตุทำให้ต้องเอ่อเดินทางอยู่นะคะ หรือว่าบางท่านนะคะ อาจจะได้เจอเจอแฟนเก่าคนรักเก่านะคะ เพื่อนเก่าก็เป็นไปได้นะคะ การงานนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ ยัง พอมีงานทำอยู่นะคะ บางท่านนะคะ ยังไม่ถึงกับมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการงานเท่าที่ควรนะคะ การเงินนะคะ ภายในใจของท่านนะคะ วันอังคารนะคะ ก็อยากได้เงินมาสักก้อนหนึ่งนะคะ อยากจะมาปิดหนี้ปิดสินอะไรบางอย่าง หรือว่าอยากจะได้เงินมาเพื่อไปซื้อของอะไรบางอย่างที่ตัวเองนะคะ ตั้งใจนะคะค่ะ โชคลาภนะคะของชาววันอังคารนะคะ ในช่วงเดือนสิงหานะคะ ก็ยังมีโอกาสนะคะ ยังมีโชคอยู่บ้างนะคะ อาจจะเป็นโชคฟุกนะคะ โชคฟุกในที่นี้อาจจะได้ของที่ถูกใจก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจ ก็ได้สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ เน้นให้ระวังเกี่ยวกับการนอนดึกนะคะ การปวดสายตาเป็นไมเกรนนะคะ ในช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะค่ะ อันนี้เป็นดวงอของชาววันอังคารนะคะ